เดี๋ยวขออนุญาตต้อนรับพี่อาทิตย์นะคะนะผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์นะคะหลักทรัพย์บล.กรุงศรีนะตอนนี้อยู่กับบอลแล้วก็พี่มนต์แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณมนต์คุณบอลแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทันหุ้นทุกท่านครับ
ค่ะ
ค่ะได้ยินบอลกับพี่มนต์ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ
อ่า
โอเคค่ะเริ่มกันเลยค่ะเป็นไงบ้างคะตลาดหุ้นไม่แน่ใจตอนนี้ตลาดเปิดไหม
เปิดมาแล้วยังเขียวอยู่นะยังทะลุ1,600อยู่นะคะ
อ่า
ครับผมภาพตลาดช่วงนี้เป็นลักษณะของการประคองตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราขึ้นมาจาก
ค่ะ
1515 นะฮะขึ้นมา 1,600 ล่าสุดมาอยู่ที่
ค่ะ
1,610 จุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวจุด 1,610 จุดเนี่ยเดี๋ยวผมแชร์สไลด์แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นแชร์หน้าจอแล้วกันนะฮะ มันขึ้นภาพไหมครับ
กำลังมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
เป็นภาพกราฟ SET ใช่ไหมครับ
ไม่
ค่ะ
โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับ
ค่ะ
คือภาพใหญ่แล้วกันนะฮะภาพใหญ่ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะภาพใหญ่ยังเป็นกรอบขาลงอยู่ไหมฮะก็คือเส้นสีแดงด้านบนเนี่ยเป็นกรอบขาลงก็คือจุดสูงสุดเนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วจุดต่ำสุดด้านล่างเนี่ยก็ต่ำลงเรื่อยๆทุกครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกรอบขาลงอยู่ในกรอบใหญ่รอบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็การฟื้นตัวของดัชนีรอบนี้จะเป็นยังไงก็คือเป็นลักษณะของการฟื้นตัวในกรอบขาลงอยู่
กราฟ SET มันไม่ขึ้น
นะครับ ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะพี่อาทิตย์
สไลด์ยังไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยังค่ะยัง
เอาเหรอแชร์ยังไงดีเดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึงนะฮะขัดข้องทางด้านเทคนิค
อ่ะ
มันเป็นแต่มันไม่ใช่ตัวกราฟอ่ะไม่เป็นไรอ่ะเราค่อยไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวบรรยา ยต่อไปก่อนได้เลยค่ะพี่
นะครับเดี๋ยวแชร์รอบนึงนะครับ
ค่ะ
เลยไปไหมครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
นะครับตรงนี้นะครับมันกำลังฟื้นตัวในกรอบขาลงนะครับเพื่อที่จะไปทดสอบแนวต้านตรงนี้เลยแนวต้านขาลงตรงนี้คือ1610นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งในตรงแนวต้านตรงนี้มันไปประจวบเหมาะทันพอดิบพอดีเลยกับแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย200วันก็คือเส้นแดงแดงแดงใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันมาชนกันพอดีเลย นะครับ1610เพราะฉะนั้นแนวนี้ถือว่ามีนัยสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นัยสำคัญยังไงมันจะเป็นตัวบอกว่าคุณเนี่ยนะครับจากที่คุณเป็นขาลงอยู่เนี่ยคุณจะพลิกกลับเป็นขาขึ้นได้หรือไม่
อืม
นะครับนี่คือ
ค่ะ
ค่ะ
นัยสำคัญของมันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงนี้นะครับมันจะขึ้นมาเทสตรงนี้แหละนะครับ การที่คุณมาชนนัยสำคัญ2จุดแบบนี้พร้อมกันนะครับ ถ้าคุณจะผ่านไปได้ง่ายๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่จุดแนวต้านที่มันมีนัยยะถูกไหมเพราะฉะนั้นในการที่คุณจะผ่านแนวต้านที่มันมีนัยยะเนี่ยคุณจะต้องมีอะไรดีพอสมควรคุณถึงจะผ่านมันไปได้หนึ่งแรงซื้อคุณต้องมาเยอะหน่อย
ค่ะ อืม
สองข่าวดีคุณต้องพร้อมนะครับมันถึงจะดันขึ้นไปได้นะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้
ค่ะ
เราไปดูข่าวดีก็ยังไม่มีนะ
อ่า
ครับข่าวดีที่จะเข้ามาในตลาดเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นประชุมครม.ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะมีน้ำหนักเยอะอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับภาพของเศรษฐกิจโดยรวมก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับข่าวสารจากต่างประเทศก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่ได้มีข่าวดีมากพอที่จะทำให้มันเนี่ยคืออาจจะทะลุขึ้นไปได้นะ1610เนี่ยแต่อาจจะยืนไม่อยู่ นะครับภาพอาจจะยืนไม่อยู่นะครับคือข่าวดียังไม่ได้เยอะพอสมควรขนาดนั้นโอเคเมื่อวานนี้เราอาจจะเห็นแรงซื้อต่างชาติมาจากไหนไม่รู้มาในช่วงท้ายตลาดมาในช่วง
อืม ค่ะ
ATC ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
เอ๊ะเราก็ยังหาเหตุผลที่ชัดเจนยังไม่ได้มีการคาดการณ์ว่าเอ๊ะมันเกิดจาก MSCI จะ rebalance เราหรือเปล่า
ค่ะ
นะซึ่งเขาจะประกาศรายชื่อวันที่11เนี้ย นะฮะ11ก็คือวันพฤหัสนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาจะมีการปรับมีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับหุ้นเข้าออกเนี่ย2ตัว
ค่ะ ค่ะ
นะตัวที่จะเข้าคือ KBank ตัวที่ถูกออกคือ BAM แต่เรายังไม่รู้ว่าน้ำหนักที่ MSCI เขาจะให้เราเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ
ค่ะ
นะครับเป็นบวกหรือเป็นลบเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีบางคนเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าน้ำหนักที่เขาจะให้เราเนี่ยเป็นบวกเมื่อวานนี้ก็เลยมีแรงซื้อเข้ามาเก็งกำไรก่อนเป็นพวกลักษณะของกองทุนที่เป็น Active Fund หรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวประกอบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะคิดว่า Set Index เนี่ยนะครับน่าจะเป็นลักษณะการแกว่งตัวประคองตัวอยู่ในกรอบ 1620
ค่ะ
อืม
นะฮะกรอบด้านล่างก็คือ 1,600 นะครับนี่คือกรอบของ Set Index สำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ
อืมแล้วการลงทุนล่ะคะพี่อาทิตย์เรามองการลงทุนไว้ แบบไหนอย่างไรแล้วมีหุ้นเด็ดในดวงใจไหมคะขอสักสองตัวค่ะ
โอเคนะครับถ้าเป็นภาพของการลงทุนวันนี้อาจจะเป็นลักษณะการโฟกัสสักนิดหนึ่ง นะครับโฟกัสสักนิดหนึ่งก็คือเน้นไปที่ตัวที่เขามีปัจจัยหนุนเลยนะครับซึ่งกลุ่มที่มีปัจจัยหนุนในวันนี้มีอยู่กลุ่มเดียว
อันไหนเอ่ย
คือกลุ่มธนาคาร
อ่า
นะครับเพราะว่าพวกนี้นะครับ แบงก์ชาติบ้านเราจะทำการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินอยู่แล้วซึ่งเราเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเป็นตลาดคาดการณ์คือ
ค่ะ
consensus คาดการณ์เนี่ย 0.25 นะครับแต่ถ้าเป็นหลักทรัพย์กรุงศรีคาดเนี่ย
ค่ะ
0.5 นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
0.25 หรือ 0.5 มันก็เป็นทิศทางขาขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือกลุ่มธนาคารวันนี้เราก็เลยโฟกัสไปที่กลุ่มธนาคารเป็นหลักเลย
อืม ค่ะ
นะครับในการ trading หรือว่าการเก็งกำไรนะครับซึ่ง top pick ที่เราเลือกมาให้2ตัวนะฮะตัวแรกคือตัว KBank
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ KBank 149.5 นี่คือราคาปัจจุบันนะครับทำไมถึงเลือก
อืม
KBank เอาก่อนนะฮะนี่คือปัจจัยพื้นฐานแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เป็น 1ก็คือในเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นพรุ่งนี้ถูกไหมฮะ2ก็คือ MSCI Rebalance รอบนี้มีการคาดการณ์ว่า KBank นี่แหละ
ค่ะ
นะฮะจะได้ถูกปรับเข้าคำนวณในดัชนีรอบใหม่แต่เพียงตัวเดียวรอบนี้เลย นะครับนี่คือปัจจัยบวกนะฮะทีนี้มาดูปัจจัยในเชิงของเทคนิคนะครับถ้าหากว่านักลงทุนจะซื้อเก็งกำไรกันเนี่ยนะครับถามว่าจุดรับอยู่ตรงไหนนะฮะจุดรับก็อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ75วันคือ147บาท
ค่ะ
ค่ะ
147บาท50สตางค์ตัวนี้ผมว่าเป็นแนวรับที่ดู safe ค่อนข้าง safe ส่วนแนวต้านเนี่ยฮะอาจจะยังดูไม่ไกลสักเท่าไหร่นะฮะในแนวต้านแรกนะครับคือ152บาท 50นะฮะก็คือ
อืม ค่ะ
high เดิมของเขานั่นแหละนะครับเอาง่ายๆเลยแล้วก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่155บาท นะครับส่วนราคาเป้าหมายในเชิงพื้นฐานเนี่ยเราให้ไว้ที่170
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะอืม
นี่คือตัว KBank นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ 170นี่ก็โหก็นู่นเลยฮะ high เดิมรอบก่อนด้านซ้ายเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ครับ
<chuckles> อ่า
ตัวที่2นะฮะ SCB นะฮะ SCB เมื่อวานที่มาค่อนข้างแรงวันนี้อาจจะมีการพักตัวสักนิดนึงแต่การพักตัวในระหว่างวันตรงนี้ผมมองเป็นโอกาสในการซื้อนะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยนะครับอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันกับ KBank นั่นแหละเพราะว่าทิศทางดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นถูกไหมฮะ2เนี่ยเราไปดูในเรื่องของผลประกอบการของ
อืม
SCB เป็นยังไงนะครับเฮ้ยพื้นฐานดีนี่นะครับเพราะว่างบในช่วงไตรมาส 2ที่ผ่านมาก็ออกมาใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการตั้งสำรองก็ดูไม่ได้น่าวิตกกังวลเหมือนกับที่กังวลกันก่อนหน้านี้คือเรากังวลกันก่อนหน้านี้ว่าเศรษฐกิจมันชะลอตัวหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
แบงก์หนี้เสียจะเพิ่มขึ้นไหมจะต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นหรือไม่ปรากฏว่าการตั้งสำรองนิ่งอยู่เท่าเดิมเนี่ย
ค่ะ
นะเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีการตั้งสำรองไตรมาสละ
อืม
10,000 ล้านบาทนั่นหมายความว่าคุณภาพสินทรัพย์หรือว่าสินเชื่อที่เขาปล่อยออกไปเนี่ยคุณภาพเขายังดีอยู่มันยังไม่ได้มีสัญญาในเรื่องของการเกิด NPL แต่อย่างใดการตั้งสำรองก็ค่อนข้างนิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้สูงว่าวันปีนี้นะครับกำไรสุทธิของ SCB เนี่ยน่าจะออกมา in line กับที่เราประเมินกันเอาไว้ก็คือ 40,000 ล้านบาท
ค่ะ
อืม
นะฮะซึ่งก็จะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย 13.5%
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหุ้นใหญ่ที่เติบโตได้ในระดับ2 digit ขึ้นเนี่ยก็คือเกิน 10% ขึ้นเนี่ยนะครับผมถือว่าน่าสนใจ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่133 บาทนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเทคนิคนะฮะสำหรับคนที่จะเล่นในกรอบสั้นๆนะครับก็แนวรับ
ค่ะ
อยู่ที่105 บาทเป็นโซนแนวรับนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
105 บาทเป็นแนวรับนะฮะถ้ารับได้แล้วไปตั้งขายตรงไหนนะครับก็นี่เลยฮะชัดเจนมากครับ110 บาท
อืมค่ะ
นะครับเป็นแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย200 วันพอดีใกล้เคียงก็คือ110 111เนี่ยนะครับผมว่าเป็นแนวต้านที่ น่าจะขึ้นไปเทสได้ครับในช่วงนี้สำหรับ
ค่ะ
SCB ครับนี่คือ2 ตัวนะครับสำหรับกลุ่มธนาคารที่เลือกมาให้ในวันนี้ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ เดี๋ยวขอดูในส่วนของหุ้นสบายเนี่ยค่ะเช้านี้เปิดมาค่อนข้างกระโดดเหมือนกันน่าจะสอดรับกับในตัวของผลประกอบการที่ออกมาค่อนข้างดี
ครับนะฮะตัวไหนช่วงนี้ถ้าประกาศงบดีนะฮะราคาก็จะเปิดกระโดดสักนิดหนึ่งนะฮะทีนี้เปิดกระโดดขึ้นไปแล้วเนี่ยครับจะยืนได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นคำถามถัดไปนะครับทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของนักวิเคราะห์ละที่จะต้องไป
ค่ะ อ่า
พูดคุยไปสืบค้นนะฮะกับทาง management เนี่ยนะว่าเอ๊ะ งบไตรมาส 2ของท่านดีมากเลยแล้วไตรมาสที่3ของท่านจะเป็นยังไงต่อถูกไหมฮะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คงรอบรรดานักวิเคราะห์ออกมาพูดคุยกันอีกทีนึงถ้าเป็นในมุมของนักลงทุนเองเนี่ยก็อาจจะติดตามบริษัทสบายได้ในเชิงของ Opp Day นะฮะที่เขาจะไปพูดคุยกับทางบริษัทหรือถ้าจะเร็วกว่านั้นเนี่ยก็ทางทันหุ้นก็ได้นะฮะเดี๋ยวทันหุ้นก็อาจจะมีการเข้าไปพูดคุยกับทางผู้บริหารก่อนแล้วอาจจะมาลงหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ให้เราได้ติดตามกันนะครับทีนี้ในเชิงของเทคนิคเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าเขาสามารถเปิดกระโดดขึ้นไปเหนือเส้น200วันได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เส้น200วันนี้ถือว่ามีนัยสำคัญเป็นตัวบ่งบอกให้เห็นว่าหุ้นของคุณเนี่ยนะครับเป็นทิศทางขาขึ้นหรือขาลงถ้าต่ำกว่าเส้น200วันเนี่ยไม่เอาเลยนะครับแต่ถ้าขึ้นมายืนเหนือเส้น200วันได้เนี่ยดีมากๆนะครับซึ่งวันนี้สบายทำได้ค่อนข้างดีทีนี้ก็คงต้องลุ้นกันแล้วว่าในวันนี้นะครับเขาจะยืนเส้น200วันตรงนี้ได้ทั้งวันหรือไม่นะครับเส้น200วันเขาอยู่ที่20บาท80สตางค์เพราะฉะนั้นขอให้ยืน20บาทหรือ21บาทหรือ20บาท80สตางค์ได้ตลอดทั้งวันเนี่ยผมว่าตัวนี้
ค่ะ
น่าสนใจในการที่จะ follow ตามในระยะกลางถึงยาว นะครับ
ค่ะ
สั้นๆนะครับแนวรับก็20บาท80อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
อันนี้อาจจะดูไกลไปสักนิดหนึ่งนะ22บาทแล้วกันครับนะครับ22
ค่ะ
อืม
บาทนะครับสั้นๆสักก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคตอนนี้ยังไม่มีนักลงทุนคนไหนถามมาเดี๋ยวขออนุญาตดูหุ้นหน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นหน่อยก็แล้วกันค่ะ
อืม
ครับ
NRF หน่อยค่ะพี่ฤทธิ์
NRF นะฮะอันนี้พวก
ใช่ค่ะ
ฟู้ดแพนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทิศทางค่อยๆขยับตัวดีขึ้นมาครับแต่ก็จะมีแนวต้านใหญ่ขวางอยู่ข้างหน้าก็คือเส้น200วันคือ7บาทครับสำหรับตัว NRF นะ
ค่ะ
ครับช่วงสั้นๆถือว่าอยู่ในทิศทางของการฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับสามารถ follow หรือว่าเก็งกำไรได้โดยมีแนวต้านใหญ่ที่7บาทครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อือหืออ่ะ
อ่ะ
โอเค อ่าในส่วนของตัวมีนักทุนถามมานะคะอ่า Origin ค่ะ ORI
ORI
Origin นะครับ Origin ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ยังถูกกดดันอยู่นะครับหลายเรื่องนะครับปีที่แล้วก็โควิดปีนี้ก็ดอกเบี้ยขึ้นนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ยัง
ค่ะ
slow down อยู่นะครับ
ค่ะ
ภาพช่วงนี้นะครับอาจจะต้อง wait and see ไปก่อนนะครับสำหรับตัว Origin นะครับเพราะว่ายังถูกกดดันในทิศทางที่เป็นขาลงอยู่นะครับเดี๋ยวตีเส้นให้ดูนะครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ากราฟยังอยู่หรือเปล่า นะครับ เนี่ยนะครับมันยังเป็นขาลงอยู่แต่ว่ามันถ้าภาพขาลงตรงนี้มันเบรกขึ้นมาได้ตรงนี้นะก็ถือว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นแล้วฮะคือสามารถเบรก10
ค่ะ
บาทขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าเริ่มมีสายสัญญาณที่ดีแต่ว่าต้องผ่านเส้น200
ค่ะ
วันก็คือ10 บาท 50 ขึ้นไปได้ก่อนค่อย follow ตามจะดู safe กว่าครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
อ่ะตัวต่อไป
มีถามเข้ามาฟอร์สค่ะกับ RCL
RCL ฟอสก่อนอ่ะฟอสค่ะ
ฟอส
ค่ะ
นะครับฟอสเองเนี่ยนะครับถือว่าขึ้นมาอยู่ในโซนบนนะครับอยู่ในโซนบนก็ต้องให้เวลาเขาในการพักตัวนะครับแล้วก็นักลงทุนเองเนี่ยนะครับพอเห็นราคาขึ้นมาเยอะๆเนี่ยบางทีก็อยากจะรอดูในเรื่องผลประกอบการเอ๊ะนะครับว่าเฮ้ยหุ้นมันขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้วผลประกอบการมันทำได้อย่างที่ผู้บริหารบอกหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับก็เลยอาจ
ค่ะ
อืม
จะเป็นลักษณะของการพักตัวครับช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
คิดว่ายังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับรอเบรกถ้าคนที่จะเล่น trading เนี่ยคงต้องรอเบรกแถวๆสัก 50-51 บาท ค่อย follow นะครับช่วงนี้
อืม
wait and see ไปก่อนครับ
ค่ะ
ค่ะอ่ะมีถามเพิ่มเติมเข้ามานะคะคุณเมอร์ลินบอกว่าซินเน็กเข้าได้ไหมครับ
ซินเน็กนะครับหุ้นขายมือถือนะครับถูกกดดันลงมาลึกพอสมควรนะครับ
ค่ะ
เล่นเก็งกำไรสั้นๆได้ครับเล่นเก็งกำไรสั้นๆได้โดยมีแนวต้านอยู่ที่22 บาทนะครับถ้าผ่าน23
ค่ะ
บาทได้จะดีมากๆนะครับก็คือแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย200 วันซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าหุ้นทั้งตลาดนะครับพยายามที่จะดันตัวเองขึ้นมา test 200 วันกันหมดรวมไปถึง SET ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้านตรงนี้จะถือว่าเป็นแนวต้านที่นักวิเคราะห์หรือว่านักกลยุทธ์หรือนักเทคนิคเนี่ยเอามาพูดกันเยอะ
อ่า
ค่ะ
นะครับ ก็ ช่วงนี้เล่นเก็งกำไรได้นะครับเล่นเก็งกำไรได้แนวต้านแรก22แนวต้านใหญ่23ครับ
อ่า RCL ล่ะคะ
อืมค่ะ
RCL
อ๋อโทษทีฮะเมื่อกี้ข้ามไปนะครับ RCL กลับมานะครับงบยังดีอยู่นะครับงบเนี่ยยังดีอยู่แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คำถามคือมันผ่านจุดสูงสุดมาแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าไตรมาสที่1เนี่ยสูงกว่า Q2 นะ Q2 เนี่ยกำไรอาจจะ 7-8 พันนะดูเหมือนสูงนะ
ค่ะ
ครับเมื่อเทียบกับที่ปีก่อนนู้นนะครับแต่ว่าถ้าเทียบ Q Q มันเริ่มมีการชะลอตัวลงมานะครับก็เกิดคำถามว่ามันผ่านจุดสูงสุดมาแล้วหรือยังนะครับประกอบกับในเรื่องของ indicator ทางด้านค่าระวางเรือเนี่ยนะครับมันก็ยังมีการชะลอตัวลงมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่า เป็นแนะนำแค่ wait and see ดีกว่านะครับยังไม่เอานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในเชิงของเทคนิคเองเนี่ยก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น200วันด้วยในเชิงของผลประกอบการเองก็มีคำถามในเรื่องของผ่านจุดพีคมาแล้วหรือเปล่านะครับก็ยังไม่น่าเอาถ้าจะเล่นจริงๆนะเล่นเทคนิค rebound นะฮะ แนวต้านก็จะอยู่ที่42บาทนะครับแนวรับก็อยู่40บาทตรงนี้เลย
ค่ะ อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
คุณฟาริดะนะคะกับคุณจิราพรสวิตไปหุ้นเล็กบอกว่า VL กับซิก้านี่เป็นยังไงบ้างคะ
VL
ใช่ค่ะ
VL นะครับมันเล็กมากแล้ววันรุ่งก็ยังไม่มีนะครับก็คือถ้าจะเก็งกำไรช่วงนี้อาจจะต้อง
ค่ะ
เฝ้าหน้าจอสักนิดนึงนะครับถามว่าเก็งกำไรได้ไหมเนี่ยมันก็พอเก็งกำไรได้นะครับ
ค่ะ
อืม
แนวรับเนี่ยนะครับก็จะอยู่บริเวณสัก1บาท15สตางค์นะครับแล้วก็แนวต้านก็คือบาท30นะครับแต่ย้ำนะฮะว่าจะต้องเฝ้าจอสักนิดนึงนะฮะเนื่องจากวอลลุ่มหรือว่ามูลค่าการซื้อขายนี้ค่อนข้างเบาบางอยู่
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่า อ่าขอ
อ่าฮะ อีกตัวซิก้าหรือยังคะ
ได้
ซิก้านะฮะโอ้นะครับอันนี้ก็บิตคอยนะครับ
<laughs> ค่ะ
เมื่อเช้ารู้สึกเห็นตัวงบของ
ค่ะ
JTS ออกมาแล้วก็ยังไม่ได้เด่นอะไรนะครับตัวแม่ที่ทำบิตคอยมาก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็คงต้องรอดูในเรื่องของผลประกอบการอีกทีนึงสำหรับตัวซิก้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่า wait and see ดีกว่านะครับไม่อยากให้เข้ามาเก็งกำไรกันโอเคถึงแม้ว่าราคาบิตคอยมันจะเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าในเชิงของผลประกอบการของบริษัทที่เขาทำการขุดบิตคอยเนี่ยยังเผชิญในเรื่องของต้นทุนค่าไฟที่สูงขึ้นมาอีกนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็ต้องเปรียบเทียบกันดูให้ชัดๆนะครับ
อืม
wait and see ดีกว่าครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ อ่ะขอบ้านปูเทคนิคบ้างก่อนที่จะไปก็กำลังจะเข้าพื้นฐาน <laughs> ค่ะ บ้านปูค่ะบ้านปู
อ๋อบ้านปูนะฮะเทคนิคนะครับช่วงนี้ก็โดนกดดันลงมานะครับจากราคาถ่านที่ลงนะครับ
อ่า นี่กำลังค่ะ ค่ะ อืม
ในเชิงของเทคนิคยังไม่ได้เสียนะครับถ้ายืน12บาท80หรือว่า13บาทได้เนี่ยโดยรวมยังดีสำหรับคนที่ติดอยู่ผมว่าถือต่อได้ครับ
ค่ะ อ่าค่ะอ่าเอาละค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้พี่อาทิตย์ฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยค่ะ
<laughs>
โอเคนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการที่ดัชนีเนี่ยขึ้นมาเทสจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับก็คิดว่ายังผ่านได้ไม่ง่ายนะครับเพราะว่ายังมีปัจจัยที่เราจะต้องเฝ้าติดตามดูอยู่อย่างเช่นวันพรุ่งนี้ก็มีประชุมแบงก์ชาตินะครับแล้วก็มีตัวเลขเงินเฟ้อของทางอเมริกานะครับถ้าหากว่าไม่ได้มีปัจจัยบวกแน่นๆจริงๆเนี่ยโอกาสผ่าน1610เนี่ย ยังค่อนข้างยากอยู่เพราะฉะนั้นการลงทุนในช่วงนี้ยังต้องระมัดระวังการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ